ห้า สี่ สาม สอง
วันนี้เราอยู่ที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 ่ดูไม่รู้ที่ไหนทุกคนมาดูนี่วันนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ จอห์นไรเดอร์ช็อปนะคะอาณาจักรของกูอินเตอร์ชื่อดังนะคะ กับนวัตกรรมหรือว่าพลิกรถหนักๆแบบสองล้อนะคะแล้วเรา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 มาทำอะไรที่นี่นะคะเดี๋ยวไปชมกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวิจาก King I.T ค่ะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาเจอเจอกับวินเซอร์ชื่อดังค่ะ
สวัสดีครับผมจอห์นนะครับทำเพจชื่อจอห์นไรเดอร์เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ในเรื่องของระบบ live streaming ซึ่งต้องบอกว่าหาในเรื่องของอุปกรณ์ในการไลฟ์เนี่ยยากมากนะก็เลยได้ทำการปรึกษากับทางวิศวกรของทาง King I.T ว่า solution ที่ผมจะใช้ในลักษณะของ outdoor live streaming โดยให้มี INTENET ที่แรงๆมีความเสถียรไม่ได้สนใจในเรื่องของงบประมาณเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าเราอยากให้มันมีงานที่คุณภาพออกไปให้กับลูกค้าได้ดูกันก็เลยมีการแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญก็คือว่าเราได้มีโอกาสมาลองดูว่าตัวผลิตภัณฑ์ของ King I.T เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันดีอย่างไรซึ่งวันนี้เนี่ยถามว่าตัวไหนที่ตอบโจทย์ผมผมได้ลองทั้งหมดด้วยกันสามตัวก็ต้องบอกว่าตัวนี้เลยตัวที่เป็นตัว Wi-Fi Hotspot ตัวนี้เลย Pocket Wi-Fi ห้า จี นะครับของ D-LINK ตัวนี้ตอบโจทย์ผมที่สุดเพราะเนื่องจากว่าสังเกตได้เลยว่ามันมีความเสถียรมากของตัวของสัญญาณ Wi-Fi ห้า จี มีความแรงดาวน์โหลดอัปโหลดดีนะครับซึ่งถามว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามมันไปเพราะด้วยความที่ว่าราคามันอาจจะสูงนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องมาใช้ในงานที่หวังผลงานที่เป็น production ผมบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณใช้ตัวนี้ติดกระเป๋าเอาไว้เป็นได้แม้กระทั่งตัวของ Pocket Wi-Fi ด้วยเป็นทั้งตัวที่เป็นตัว Power Bank ด้วยมันตอบโจทย์มากนะครับในราคาที่จริงๆแล้วจับต้องได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันทำให้งานคุณนั้นดูแล้วดีกว่าการที่คุณจะใช้ซิมมือถือธรรมดาแล้วก็ปล่อยผ่านระบบธรรมดาซึ่งบางทีมันไม่เสถียรครับดังนั้นสิ่งที่ทาง King I.T ให้มาในวันนี้กับการลองแต่ละตัวแต่ละตัวผมบอกเลยว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีทุกตัวขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใช้ตัวไหนมากกว่าครับ
ขนาดพี่จอห์นไรเดอร์ยังเลือกใช้เลยนะแล้วคุณอะรออะไรจัดสิคะรีบเลยวันนี้รีบเลย